ผูกขาเดินไปด้วยกัน เกมการเมืองณขณะนี้มีสองเรื่องที่เกี่ยวโยงกัน ก็คือ ในวันเซ็น MOU คุณสิทธา ได้ลุกขึ้นถามถึงการจับมืออย่างเหนียวแน่นในพรรคก้าวไกล แล้วก็พรรคเพื่อไทยว่าในอนาคตนั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวสักครู่นะคะ มีขอเช็คตรงนี้นิดนึง โอเค บอกว่าในทางการเมืองเนี่ยตอบลำบากเลย เพราะสถานการณ์ของนายกเนี่ยจะชื่อพิธาหรือไม่เนี่ยมันยังไม่แน่นอนเหมือนทุกครั้ง จึงสมควรที่จะไปถามการเป็นการภายในมากกว่าจะมาถามต่อหน้าสื่อ เงื่อนไขจะเปลี่ยนหากดันนายกที่ชื่อพิธานั้นไม่ผ่านสว คุณสิทธาเนี่ยเป็นคนของไทยสร้างไทยของคุณหญิงหน่อย การถามต่อหน้าสื่อในวันที่มีการจับมือจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้ย่อมสร้างความกระอักกระอ่วน จนทำให้หมอชลน่านถึงขนาดถามพรรคก้าวไกลว่า คุณจะเลือก 140 เสียงของพรรคเพื่อไทย หรือ 6 เสียงของไทยสร้างไทย รอยร้าวเนี่ยแตกให้เห็นถึงแผลเก่าของพรรคร่วมรัฐบาลตั้งแต่ยังไม่เริ่มที่จะตั้งไข่เลยด้วยซ้ำ แสดงให้เห็นว่าพรรคเพื่อไทยนั้นไม่เอาพรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงหน่อย ทั้งที่ว่าเคยอยู่ในพรรคเดียวกันมาก่อน กลายเป็นผีไม่เผาขี้เถ้าไม่เหยียบ ภาระหนักจึงตกอยู่กับพรรคก้าวไกล ส่วนการเลือกประธานสภามีการแข่งแย่งตำแหน่งนี้ระหว่างสองพรรคแกนนำ ในเมื่อนายกเนี่ยยังไม่แน่ว่าจะชื่อพิธาหรือไม่ หากโหวตในครั้งแรกไม่ผ่าน ประธานสภาจะต้องบรรจุวาระให้สสโหวตอีกกี่ครั้งก็ได้ เพื่อเพิ่มแรงกดดัน เมื่อประธานสภานั้นเป็นของพรรคก้าวไกล แต่หากประธานสภานั้นเป็นคนของพรรคเพื่อไทย อาจให้โหวตได้ครั้งเดียวตามธรรมเนียม เมื่อไม่ผ่านสวก็เสนอชื่อแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยที่มีถึง 3 คน ในขณะที่พรรคก้าวไกลนั้นมีแคนดิเดตนายกก็คือคุณพิธาเพียงแค่คนเดียว จึงมีแผนส้มหล่น หากไปถึงตรงนั้นแล้วสวไม่โหวต อ้างคุณสมบัติเรื่องหุ้นสื่อไม่ได้สวนมติประชาชนเสียหน่อย เกมจะเปลี่ยน บอลเนี่ยมาเข้าเท้าเพื่อไทย ถึงเวลานั้นจะได้เห็นเลยว่าก้าวไกลจะอยู่ร่วมรัฐบาลอยู่หรือเปล่า หรือจะยอมไปเป็นฝ่ายค้านเพื่อ ไทยนั้นก็คือเพื่อไทยเนี่ยจะมีสิทธิสมบูรณ์ในการสลัดขั้วสลายเงื่อนไข เข้าร่วมกับพรรคภูมิใจไทย พรรคพลังประชารัฐจนได้สส280 เสียงโหวตฉลุยโดยสว หรืออาจจะหามให้กับบิ๊กป้อมเนี่ยขึ้นมาเป็นนายกคนที่10คนที่30แทน เพื่อแลกกับการกลับมาเลี้ยงหลานของทางทักษิณชินวัตร โดยพรรคก้าวไกลนั้นไม่สามารถทำอะไรได้เลย ถึงเวลานั้นอยู่ที่ว่ารัฐบาลใหม่ ที่ชนะเพราะกรรมการจับแพ้ฟาวจะเดินต่อไปได้นานแค่ไหน เกมนี้เนี่ยวางกันมาแล้ว และหากไม่ยอมทั้งสองพรรค ให้โหวตเลือกกันในสภา หาประธานสภาแข่งกันเอา ยิ่งเข้าทางพรรคเพื่อไทยไปกันใหญ่เลย เพราะว่าพรรคเพื่อไทยนั้น connection ดีกว่าก้าวไกล แต่ในขณะที่ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยกินกระทรวงเกรด A ไปแทบทั้งหมดแล้ว ไล่ตั้งแต่คมนาคม เกษตร พลังงาน อุตสาหกรรม ท่องเที่ยว และกีฬา ทีมคนแก่พรรคเพื่อไทยนั้นได้เนื้อวากิวไปกิน ปล่อยให้ทีมเด็ก พรรคก้าวไกลเนี่ยไปกินน้ำพริกปลาทู ตำแหน่งของประธานสภาเนี่ยจึงสมควรที่จะเป็นของพรรคก้าวไกล และถ้าหากโหวตไม่ผ่านชื่อพิธา แม้ว่าประธานสภานั้นก็จะเป็นของพรรคก้าวไกล ย่อมเป็นอื่นไปไม่ได้ที่จะต้องเสนอชื่อแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทย สองพรรคนี้จะต้องก้าวเดินไปด้วยกัน ต้องมีความจริงใจ ไม่อย่างนั้นเนี่ยไม่เกินปีมีเลือกตั้งใหม่อีกรอบหนึ่งแน่นอน ทีมเด็กเนี่ยไม่กลัว เพราะเสียเงินน้อย พร้อมที่จะเหนื่อยได้มากนะคะ ส่วนทีมคนแก่เนี่ยหมดแรงใช้เงินไปเยอะมาก แล้วเที่ยวนี้เนี่ยบ้านใหญ่ก็ล้มระเนระนาด บ้านส้มก็จะตามมาอีกมากเลย หากมัวแต่จะงอนกันไปงอนกันมาน้ากับป้า ทะเลาะกันแล้วให้หลานเนี่ยมาห้ามทัพจะไหวอย่างนั้นหรือ หลานเองเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่า อย่าลืมนะว่าบรรดาลุงอำนาจเก่าเขาจ้องจะเสียบอยู่ ปากก็บอกอย่างหนึ่งแต่ใจก็ไปอีกอย่างหนึ่ง รอบนี้ถ้าลุงเนี่ยยังกลับมาเนี่ย กลิ่นความเจริญจะสูญหายไปทันควัน อันนี้มีเห็นด้วยนะ ก็คือเราเคยพูดไปแล้วเห็นไหมคะว่า ในสิ่งที่เราพูดไปไม่ได้เกินจริงเลยแล้ว อุ๊งอิ๊งเอยหรือว่าทักษิณเอยเนี่ยก็ไม่น่าจะมาฟาดงวงฟาดงาว่าเราเนี่ยพยายามที่จะไปหาเรื่องเขาว่าเขาเนี่ยมีการจัดตั้งมาอยู่แล้วเพราะจริงๆเลยเห็นไหมคะว่าแม้กระทั่งชูวิทย์ก็ยังพูดเลยว่าคือแน่นอนนะคะว่าทางทักษิณเนี่ยก็รอเสียบแน่นอน นะคะแล้วก็มองว่า ทางเพื่อไทยเนี่ยยังไงก็น่าจะได้เป็น พรรครัฐบาลแน่นอนก็บางคนก็พูดนะคะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อไทยทำแบบนี้ก็แน่นอนนะคะว่าในอนาคตเนี่ยคนก็จะหนีมาทางก้าวไกลเยอะเลยเพราะแสดงเห็นว่า ในสิ่งที่เราพูดไปเนี่ยมันก็เป็นความจริงแล้วคุณก็พยายามปฏิเสธว่าคุณเนี่ยไม่ แต่พอถึงเวลาก็คือเนี่ยแหละเห็นไหมคะไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขของทางหมอชลน่านเนี่ยแหละที่บอกว่า ให้เลือกเอานะคะว่า จะเอา140เสียงหรือว่าจะเอา6เสียงก็คือที่ผ่านมาเราเข้าใจนะว่าทางเพื่อไทยเนี่ยเขาแตกกับทางไทยสร้างไทยก็ไม่พอใจ หญิงหน่อยนะคะถึงขนาดผีไม่เผาขี้เถ้าไม่เหยียบอะไรประมาณนี้ก็เห็นชัดนะคะว่าเนี่ยแหละเขาก็เลยจะเอามาเป็นตัวแปรว่าจะตีจากทางพรรคก้าวไกลหรือเปล่าก็คือเหมือนกับว่าต้องให้ก้าวไกลง้ออ่ะ แล้วถ้ามันเป็นจริงเหมือนที่ทางคุณชูวิทย์ได้พูดว่ากระทรวงสำคัญสำคัญเนี่ยพรรคเพื่อไทยเอาไปหมดแล้วอ่ะ แล้วมี่ก็งงไงว่าแล้วคุณเอาความกล้าตรงไหนที่จะมาพูดว่า คะแนนเสียงคุณก็ไม่เยอะนะแต่คุณคิดจะกินรวบ ทั้งหมดเนี่ยมันไม่ถูกคุณต้องแบ่งให้ประธานสภาเนี่ยเป็นของเพื่อไทยอะไรเงี้ยมี่ก็มองว่าอ้าวมันแล้วมันยังไงเพราะว่าทางคุณชูวิทย์เนี่ยเขาพูดไงว่า เพื่อไทยเนี่ยเอากระทรวงสำคัญสำคัญไปหมดแล้ว ก็เหลือแต่น้ำพริกปลาทูเนี่ยแหละให้ก้าวไกลได้กินเหลือไว้ให้กิน แล้วก็ยังจะมาเอาประธานสภาไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเอาง่ายๆว่าถึงแม้ว่าคุณเข้าไปเป็นรัฐบาลแล้วคุณไม่ได้มีอำนาจอะไรเลยอย่างเงี้ยก็มันก็ส่อให้เห็นเลยไงว่าไอ้นโยบายอะไรต่างๆเนี่ยก้าวไกลก็อาจจะทำไม่สำเร็จทีนี้เนี่ยมี่ก็อยากจะให้ก้าวไกล ด้อมก้าวไกลที่ไม่เข้าใจการเมืองเนี่ยได้เข้าใจบริบทตรงนี้ด้วยไงว่าถ้าสมมติว่าเขาได้เข้าไปนั่งในรัฐสภาแต่มันเป็นลักษณะแบบนี้ก็จอดเหมือนกันนะก็อย่าได้ไปด่าทอว่าเอ้ยมึงเข้ามาเป็นรัฐบาลมึงไม่ทำอะไรเลยคุณก็ต้องดูด้วยไงว่าเขาไปเป็นรัฐบาลที่มันเป็นแบ่งครึ่งครึ่งอย่างเงี้ยก็คือเขาไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงอะไรเลยแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าใช้ในลักษณะของการโหวตเนี่ย ก้าวไกลนี่พังเลยนะเพราะว่าอย่างที่เราทราบอยู่แล้วว่า ตลอดเวลาเนี่ย อดิศรเพียงเกตหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะขิงนะคะว่าเขาเนี่ยเป็นพรรคที่22 ปีมาแล้วเพราะฉะนั้นเขามีบุคลากรที่พร้อมในการนั่งเป็นประธานสภาแต่ก้าวไกลมีใครอ่ะก้าวไกลมีเนี่ยนายณัฐวุฒิเนี่ยอายุ46 ปี ประสบการณ์อะไรก็ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อดิศรเนี่ยท้าบอกว่าให้ไปโหวตกันในสภา ถ้าโหวตในสภานี่ก็คือแพ้ทางแน่นอน เพราะว่าใครๆก็เกลียดก้าวไกลถูกไหมคะ แล้วก็เหมือนที่คุณชูวิทย์ได้พูดไงว่าก้าวไกลเนี่ย connection ดีกว่า เพราะตลอดเวลาเขาไม่ได้มุทะลุดุดันอะไรเลย ทีนี้คุณเห็นไหมคะว่า ไม่ว่าจะเป็นชลน่านเอ่ยนะคะ อดิศรเอ่ยนะคะ ทักษิณเอ่ยเนี่ยคือทุกคนก็มองไว้แล้วไงว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยก้าวไกลมึงสละให้กูซะเถอะ มึงจะยอมส่งให้กูดีๆ หรือมึงจะโดนกูบีบอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ลองดูแล้วกันไม่รู้นะ แต่ละคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันไป แต่ว่าในส่วนที่เรามองเนี่ยเราก็มองว่า เนี่ยไอ้เงื่อนไขเก้าอี้อะไรต่างๆ ที่พยายามที่จะดีลกันให้ดีที่สุดเนี่ยมันก็เกิด มันก็เกิด ความเขาเรียกอะไรอะแตกแยกกันในลักษณะแบบเนี้ยแล้วมันจะเข้าไปเป็นรัฐบาลได้ยังไง คือเราก็รู้สึกถอดใจนะว่าถึงแม้ว่าจะเลือกมาเยอะขนาดนี้แต่มันมาสูสีแบบนี้มันก็เลยทำให้เหมือนใหญ่ด้วยกันทั้งคู่ไง นะอันนี้ ก็จะเป็นของคุณชูวิทย์นะคะ